มุสลิมทั่วประเทศไทยนับหมื่นคนเดินทางมาร่วมกิจกรรมโยเพื่อมาเรียนรู้ศาสนาและฟังการบรรยายธรรมเป็นเวลาสามวัน ขณะที่ทหารกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบห้า นำรถสนามประปาเคลื่อนที่นำน้ำดื่มและน้ำใช้เข้าสนับสนุนในการปฏิบัติศาสนกิจทางศาสนาของพี่น้องมุสลิมเพื่อให้ได้รับบริโภคน้ำดื่มที่สะอาดและปลอดภัย ที่มารากัสจังหวัดสตูล ตำบลควนสตอ อำเภอควนโดน มีการจัดกิจกรรมโย เรียนรู้หลักศาสนา การละหมาดร่วมกัน และการฟังการบรรยายธรรม โดยมุสลิมทั่วประเทศจะเดินทางมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งทางผู้จัดระบุว่าวันละ หนึ่งหมื่น คนที่จะมาปฏิบัติศาสนกิจทางศาสนาร่วมกัน เป็นเวลา สามวัน ด้านกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การสนับสนุนรถยนต์บรรทุกน้ำ และรถประปาสนามเคลื่อนที่ พร้อมพลขับ และพลประจำรถ ในการผลิตน้ำดื่มสำหรับบริโภค ให้กับพี่น้องมุสลิมจากทั่วประเทศ ที่เดินทางมาร่วมฟังบรรยายธรรม และปฏิบัติศาสนกิจซึ่งมีจังหวัดสตูลเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นั้น ให้ได้รับความพึงพอใจในการบริการ และสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อสร้างรอยยิ้มและความสุข นาวาอากาศเอกอาทิตย์ภากรสังครัตน์ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบห้า ได้พบปะสนทนากับผู้นำศาสนาและพี่น้องมุสลิม เพื่อรับทราบความต้องการซึ่งทางหน่วยพร้อมให้การสนับสนุนในทุกมิติอย่างเต็มกำลัง จนกว่าจะจบภารกิจ โดยกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีพี่น้องมุสลิมเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า สองหมื่น คน
กิจกรรมต่างๆเนี่ยที่ทำรองรับเพื่อประชาชนเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานการส่งเสริมในเรื่องของวัฒนธรรมอัตลักษณ์ต่างๆเนี่ยก็เป็นภารกิจหลักเราอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ พี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยได้มาร่วมกันประกอบศาสนกิจมาก็สองวันละนะครับทั้งหมดสามวัน ก็หน่วยก็มีมีการสนับสนุนในเรื่องของการผลิตน้ำดื่มนะครับเข้ามาช่วยพี่น้องชาวมุสลิมที่มาประกอบศาสนกิจกันทุกจังหวัดนะครับในวันนี้นะครับ ก็ เราคงคงก็จะมีอย่างนี้ครับไป ทุกครั้งที่มีการ มีการชุมนุม มีการ ร่วมกันทำศาสนกิจต่างๆเนี่ยนพคสี่ห้าเอง ก็จะ สนับสนุนใน ในการร้องขอต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้ก็แค่เป็นกิ่งหนึ่งนะครับในเรื่องของน้ำดื่ม
ด้านนายสมานเกปัน รองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสตูลกล่าวว่า น้ำดื่มที่สะอาดและน้ำใช้ชำระร่างกาย มีความสำคัญต่อการดำรงชีพ รวมทั้งมีความจำเป็นในการทำกิจกรรมและปฏิบัติศาสนกิจทางศาสนา พร้อมขอบคุณทางกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบห้า ที่เล็งเห็นความสำคัญ และสนับสนุนน้ำดื่มน้ำใช้ในการประกอบศาสนกิจของพี่น้องมุสลิมมาโดยตลอด
ครั้งนี้นะครับเป็นการรวมตัวกันถ้า ประเมินประเมินตัวเลขกันตามตรงก็ผมคิดว่าเป็นเรือนหมื่นนะครับเป็นเรือนหมื่นดังนั้นเรือนหมื่นเนี่ยถ้าน้ำถ้าลำพังน้ำในพื้นที่ก็คงไม่พอแต่เป็นความโชคดีและได้รับที่ได้รับ การสนับสนุนจากทางกองทัพไทยและก็ได้รับการสนับสนุนจากทางหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ ก็ผมอยากจะให้โครงการดีๆเหล่านี้นะครับได้ไปถึงพี่น้องประชาชนทุกคนและก็ทางในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของพี่น้องมุสลิมในจังหวัดสตูลก็ขอขอบคุณทางหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ที่สิบห้าทาง ผู้ ท่านผบด้วยนะครับและขอบคุณทางกองทัพไทยนะครับที่ได้ ให้การสนับสนุน ในกิจกรรมที่มีความจำเป็นต่อวิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิมและ มีความจำเป็นต่อในการปฏิบัติศาสนกิจของพี่น้องมุสลิมครับ